สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแก้ไขนะครับ อาการ Error นะครับของ Samsung A03s นะครับ สำหรับท่านที่ไปปลดล็อกมานะครับ แล้วตัวเครื่องมีปัญหานะครับ ขึ้นหน้าจอสีเขียวนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไขน็อตนะครับ ตัวเครื่องก่อนนะครับ เป็นเหมือนเมื่อต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขอาการนี้กันนะครับ เนื่องจากตัวเครื่องนะครับ ได้มีการปลดล็อกรายเดือนมานะครับ แล้วไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขนะครับ พร้อมกับทำการปลดล็อกไปในขั้นตอนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราแก้ไขตัวเครื่องนะครับ ที่ขึ้นหน้าจอสีเขียวนะครับ ตัวหนังสือสีแดงแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น Samsung A03s นะครับ เครื่องใช้งาน dtac นะครับ หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ ตัวเครื่องนี้จะใช้งานได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการปลดล็อกกันครับ โอเคครับ หลังจากที่ทำการปลดล็อกเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงแก้อาการ Error นะครับของเครื่องนะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูการตั้งค่านะครับ เราก็จะใช้คำสั่งถัดไปนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ บางเมนูก็กดข้ามนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเครื่องอยู่สถานะโรงงานของเครื่องนะครับ คือ เราต้องทำการตั้งค่าเครื่องนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ เมนูปัจจุบันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ Samsung A03s นะครับ ท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกเครื่องนะครับ ให้เครื่องใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ รวมไปถึงตัวเครื่องที่ติดล็อกค้างชำระนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ร้านนะครับ แก้ไขได้ แบบรอรับกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถส่งพัสดุมาแก้ไขได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ สามารถทักข้อความนะครับ มาสอบถามได้ เลยนะครับ ที่ไลน์เบอร์ 0938989099 นะครับ จะเป็น LINE ID หรือ Facebook ของร้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเราก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อของร้านไว้ให้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูของเครื่องนะครับ โอเค ตัวเครื่องก็เข้าใช้งานได้นะครับ ปกติ สัญญาณขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับโทรศัพท์ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นSamsung Galaxy A03s นะครับ ท่านใดติดปัญหานะครับ ล็อกค้างชำระรายเดือน หรือว่าต้องการใส่ซิมเครือข่ายอื่นนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลย เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเค วันนี้เราก็ต้องขอลาไปด้วย Samsung A03s นะครับ อย่าลืมนะครับ ท้ายวิดีโอมีช่องทางการติดต่อของร้านนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ การติดต่อเข้ากับทางร้านนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0938989099 นะครับ โทรสอบถาม direct ตรงเข้ามาได้เลย หรือจะเป็น LINE ID นะครับ ก็เป็น LINE ID เบอร์ 093 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะครับ กด พิมพ์ได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID นะครับ 0938989099 นะครับ กดปุ๊บก็จะเจอ LINE ของพี่นะครับ ก็สามารถกดแชทนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับที่มีปัญหานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางพี่ก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ตัวอย่างเช่น Samsung A31 นะครับ ติดล็อกอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับ ในกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Google นะครับ ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของพี่เข้าไปนะครับ 0938989099 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอทั้งแผนที่นะครับที่ตั้งของร้านนะครับ และ Facebook นะครับเป็นเพจนั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ชื่อเอกพสิษฐ์โมบายนะครับ สุดยอดโปรแกรมมือถือนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่งามวงวานนะครับ เป็นศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน จะกด ทัก ส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ ผลงานต่างๆก็จะมีอยู่ทั้งใน YouTube นะครับ และเพจ Facebook นะครับ สามารถทักมาทางไหนก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ